คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงอำนวยพระพรแก่ข้าพงหลาย คือพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก โดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ทุกๆสิ่งจำต้องสำเร็จตามพระวจนะของพระองค์ และเป็นไปตามแผนงานนิรันดร์ของพระองค์ พระเจ้าทรงกอบด้วยพระคุณความรักและพระเมตตา พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางแห่งความรอดให้กับคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพงหลายใหญ่ยิ่งกว่าพระอื่นใดทั้งสิ้นพระเจ้าทรงพอพระทัยสิ่งใด พระองค์ก็ทรงกระทำในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ในทะเลและที่น้ำลึกทั้งสิ้น พระเจ้าทรงให้ทุกๆสิ่งสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า เป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสตักเตือนไว้ ที่ไหนที่ไม่มีการนำประชาชนก็ล้มลง แต่ในที่ซึ่งมีที่ปรึกษามาก ย่อมมีความปลอดภัย และบุคคลที่รับประกันคนอื่นจะต้องทนทุกข์ แต่คนที่เกลียดการรับประกันก็ย่อมปลอดภัย ขอบคุณพระเจ้า ข้าพงค์หลายได้รับคำสั่งสอนและคำตักเตือนมาจากพระองค์ทุกๆวัน ผ่านการภาวนาพระคำพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ตามพระบัญชาตรัสสั่งจากพระโอษฐ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ใจเป็นตัวล่อลวงที่เสื่อมทรามอย่างร้ายกาจจริงๆ หลายครั้งหลายคราที่ข้าพงค์หลายดำเนินชีวิตด้วยความประมาท จนกระทั่งขาดการยับยั้งชั่งใจ จึงเป็นเหตุให้ต้องตกจากระดับอันควรหันไปประพฤติตามอย่างคนที่ไม่เชื่อ และพูดจาไร้สาระไม่เป็นเรื่อง ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับราคะตัณหาทางโลก ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม ซึ่งเป็นการดูหมิ่นพระวจนะของพระองค์ ปฏิเสธคำสอนของพระเจ้า ท้ายสุดชีวิตฝ่ายวิญญาณก็อับปางลง เป็นคริสเตียนเนื้อหนัง ดับพระวิญญาณของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงปลุกคริสเตียนไทยให้ตื่นขึ้นก่อนอรุณ เพื่อแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ และเพื่อใช้เวลาในการภาวนาพระคำของพระองค์ ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ หล่อหลอมความคิดและจิตใจของข้าพงหลาย ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระวจนะของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาปลดปล่อยคนไทย ให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสของมารร้าย ด้วยฤทธิเดชของพระองค์ เหมือนพระองค์ทรงปลดปล่อยคนฮิบรูให้เป็นอิสระ พ้นจากการเป็นทาสของชาวอียิปต์ และขอพระองค์ทรงนำจิตใจและความคิดของพี่น้องคนไทย ให้เข้าใจและเข้าถึงความรู้ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้คริสตจักรทุกๆแห่งบนผืนแผ่นดินไทย มีความพร้อมในการขยายอาณาจักรของพระองค์ และเตรียมสมาชิกแต่ละคนให้มีความพร้อมในการร่วมรับใช้พระเจ้าตามของประทานของแต่ละคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน